ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ผมจีวีเกมเกเตอร์อยู่ผมเจมิเน่นะครับ
<laughs>
วันนี้เรามาอยู่กับเกม Unturned เอ่อ part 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 แรกนะครับ
เฮ้ยเจออาวุธพวกคุณมา นี่
อยู่กับคุณนี่คุณอะไรครับเนี่ย B B K ครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
อ่าสวัสดีครับผม ผม BBK นะครับ
นี่นายแบ็คแบคเกอร์
มันง่ายมาก
จาก channel แบ็คแบคเกอร์นะ
โอเคครับ
อืม
แล้วไอ้คุณ
action อัดโคตรแหลกเลยบอกตรง
กากระเจียวกระจูอะไรนี่นะครับ
โหแหลกมากแหลกเหมือนกัน แหลกนิดนึง
นะครับ แล้วก็
ไอ้กระเจียวเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้วก็คุณแล้วก็คุณอะไรสักอย่างครับ
ไอ้แฟบเลยวะ
ฮะฮะอะไรนะแฟบแฟบอะไรนะอะไรแฟบแฟบ
อืม
โอ้ซอมบี้
ผมผมชื่อ
<laughs>
โอ้ยซอม
ซัมเป้ซัมเป้ซัมเป้
ไป
เฮ้ย
ซัมเป้
ยังไม่มีเอ้ย
อุ้ยโอ้
จ้าผม
อุ้ย
ตกใจ
จิมมี่เจ
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
ตกใจ
Director-TV
โอ้คุณผู้
เฮ้ย
นะฮะ
ชมน้ำมันน้ำมัน
โอ้ยช่วย เฮ้ย
ทีนเล่นวอลซีมาคุณจะรู้นะ
เฮ้ย
มาทีน
เราไม่ขออ่ะ
เอ่อรู้ดิเคยเล่นอยู่ Unturned อะ
อัดใหม่ได้มะอัดใหม่ได้มะ
อ้าว
เพราะ
ทำไมอ่ะ
อัดใหม่อัดใหม่แป๊บนึงนะ
จะเปลี่ยน
อันใหม่ก็ได้
ว่ะ action โคตรแหลกเลยแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บใหม่เดี๋ยวเปลี่ยน
โอ้โห
action มันสำหรับคอมเทพเว้ยพูดเล่น
โปรแกรมแป๊บเดี๋ยวเพิ่งนะ
เฮ้ยเจอเสื้อของจอชาวไร่เพื่อน
อืม อ้าวอ้าว what
ชาวเสื้อชาวไร่
เสื้อเออของจอชาวไร่เพื่อน
อืมโอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยวเราเข้า
อยู่นี่กันหมดเลย
อุ้ยมีคนอยู่ข้างบน
เฮ้ย
เฮ้ยเจอเจอลูกซองเจอ
เฮ้ย
เจอเจออาก้าไอจะเอาบ้างอาก้าอาก้า
เฮ้ย อ้าวอยู่ไหน
เราเราเราทุกอย่างอ่ะ
มันคืออะไรอาก้า
เอ เค สี่สิบเจ็ดผลิตจากโซเวียต
อือหือ
งั้นเราขอเลยนะ
อ่ะ
อ่าละ
อาหารเฮ้ยมีดเจอไนท์วันนี้เจอไนท์
นี่
เจอไนท์
โอ้ย
แล้วก็ขึ้นบ้านแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมีด
นี่เข้าบ้านเราก่อนเข้าบ้านเราก่อน
โอเค อืม
ไหนอะบ้าน
เอ่อ
อยู่บน
เปิดแฟบแป๊บ
ดาดฟ้าเรือเพื่อน
เอ่อรู้สึกว่ามันหายไปคนนึงอ่ะ
ไอจิมใช่ปะ
เฮ้ย เออ
ใช่ปะ อันนี้บ้านคุณเหรอเนี่ยโอ้โห
เรามีแม็ก
อืม
นอนกันตรงพื้นอย่างนี้เลยหรือ
เออ
เรามีเครื่องเครื่องมันไฟเลยเพื่อนเพราะว่า
ปึ๊บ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 แห่
แห่ดีเพื่อน
แห่แล้วก็ลงไป
โอเคโอเคจัดแล้วแป๊บนึง
เอ้ยตอนนี้แบบหิวมากเลยเนี่ย
โอ้ย
เจมเจมจัดยัง
อะ
อ๋อ
อัดดิ
อ้าว
แป๊บนึงกันเดี๋ยวเข้า
อ้าว
เริ่มไหมนะอ้าวไหน
เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟก่อน
อ้าวกูอัดแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้าเซิร์ฟก่อน
กูอัดเรียบร้อยแล้ว
ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มก่อนเราเริ่มก่อน
ใครเริ่ม
เราคนสองนะ
เดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟก่อนแป๊บนึงรอก่อนดิอย่าเพิ่งอัด
อ้าว แหม
ทินมีมี channel ด้วยเหรอ
อืม
เออคุณทีนครับ
อ้าว
channel คุณอะไรครับเดี๋ยวผมจะได้ไปกด
ว่า
sub กด sub สับตะไคร้นะฮะ
กดสับตะไคร้
เดี๋ยวให้ลิงก์ไปเดี๋ยวให้ลิงก์ไป
ไม่
เฮ้ยมาหา
ได้
ไม่รู้เขาเลิกก็ยังนะ
ก่อนดิ
เอ้ยอย่าลืม sub ผมด้วยนะอย่าลืมสับผมด้วยนะ
ก็ผัดกันส่งลิงก์อ่ะผัดผัดกันส่งลิงก์อ่ะ
สับตะไคร้อะ
ได้เลย
เฮ้ยมาหาก่อนดิหลง
อ้าว อ้าวอ้าว energy หมด
โอ้โหดังกรอบกรอบ
มาที่ท่าเรือนะเพื่อนมา
ต้อง
อยู่
อ่า
ที่ท่าเรือ
ท่าเรือเนี่ยหลงแล้วเนี่ยจัดจัด
นี่ไงเพื่อน เจอนายแล้วเพื่อนขึ้นมาเลยเพื่อนนี่เราเราเล็งหัวนายเพื่อน
เนี่ยมี sni เรามี sniper อยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยขอยาหน่อยสิเพื่อน
อย่าดูยาก่อนนะเพื่อนมีไหมเพื่อนอย่าดูยาก่อนเราไม่มี
เรามี
เรามีอยู่ยี่สิบเนี่ยโห
ยาเพื่อน
เรามีอยู่ยี่สิบ
คุณทีน
ให้
อัน
subscribe เท่าไหร่เหรอครับ
เราก่อนได้ไหมเนี่ย
ฮะไม่ไม่
คุณทีม subscribe เท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบเนื่องจากไม่สังเกตอ่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเขาไม่เคยดูว่าผมผมนี่ดูแทบทุกวันนะครับ
อืม ใช่ โอ
จน้ฮะ
ย
เอายามาเอา
ใส่ใจ
จนหน้าสิบ subscribe แล้ว
ยามา
ใส่ใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมไม่ดังกว่าทีอีก ดัง
ผมแบบโอ๊ย
โอ้
ใครใครเปิดไฟอะไร
ดังกว่าที
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบ
แสบตาเนี่ย
เราเองเราเปิดเอง
แสบ
มันจ้าเสเหลือเกินมันแสบตา
ขอยาหน่อย ขอยา
เอายาไป
เพราะตอน
หน่อย
โอ้โหอุตส่าห์เป็นนี่เลยคนใจดีเลยเนี่ยอะ
นี้ภาพมันขาวดำ
ดังเขาดังแล้วว่ะ
ก็นายโดเราไปไม่ใช่เหรอ
เขาดังแล้วว่ะเพื่อน
เขาเรียกว่าโดอย่างสายฟ้า
ใครเอาเราไป
เอ็ม ที ทีดังแล้ว
ฟาด
เอ็มทีทีดังแล้วนะเพื่อน
ใครเอายาเราไป
อะไรนะ
ฮะ
ไอ้เจมส์
เอ็มที ที ดังแล้วว่ะเพื่อนนะ
เอ้ามันมี
เอายาเรา
มัน
สองอัน
มา
ยังไม่ยังไม่ดัง
มันมีสองอัน
เรายังไม่ได้เลยขอยาหน่อย
ถ้าอยากดังโน่นต้อง
ก็เดี๋ยวให้หนึ่งอัน
sub subscribe เป็นหนึ่งแสน
เอามาดิ
อือ
ขึ้นไป
อะ
ร้อยก็ดังแล้วเพื่อน
เอาไปเอา
ฮะ
เอามันหายไป
มึงเนี่ยร้องไห้
ร้อยก็ดัง
ไหนแล้ววะ
แล้ว
มันหายไปไหนแล้ววะ
ไหนอะ โอ้พระเจ้า
ขอโทษจิมขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ เอาเอาเอาตีกันนะเอา โอ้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 
ขอโทษ
เอาคุณผู้ชมว่าคุณผู้
ยาจ๋
เอ้ย
ชมดูดูอะ
าเออ
ขอโทษ
ขนมตาย
ขอโทษ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเปิดรายการ
ขอโทษ
ตา
เฮ้ย
อ่ะ
เออขาหัก
เอาอุ้ยขาหัก ขาหัก
ไม่มีไม้ทำขาเขาใช้ไปแล้ว
นะ
เนี่ย
งั้นผมงั้นผมเปิดรายการเลยนะครับ
ไป
เออเปิดเลย
อ้าว
หนึ่งสองสาม
ซ้ำตูดโอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเจมี่เกมแคสเตอร์อยู่ผมเจมี่เน่ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Unturned
อันเธอ
นะฮะอยู่กับ
คืนอัน
yes
คุณคุณชุดดำครับชื่ออะไรฮะ
เอ็ม
เอส ซีที
ที Gaming Cast ฮะ
เคเค Gaming Cat อะ
ครับแล้วคุณเอาเอาเอาคุณคุณคุณเนี่ยครับ
อ้าว อ๋อผมนาย BBK ครับผม
ค้าง
โอเคครับ
นายแบ็คเบเกอร์ฮะ
แล้วคุณ
ชุดนินจาเต่า
แล้วคุณอีกคนครับ
นี่จ้ะ
เฮ้ย
ชุดนินจาเต่า
เอ้ย
ชิม
ผมกระจู
ไอ้จิมไอ้กระจู
ผมกระจูจิมครับกระจูจิมครับ
ไปไหน อุ้ยอุ้ย
โอ้
กระจู
อุ้ยอุ้ย
ยหักไปอีกหนึ่งดอก
ไม่เพื่อนอีกแล้ว
ขา
หักอีกหนึ่งดอก
สวัสดีครับผม
โอ้
เราไปหักอีกหนึ่งดอก
Director ที วี
โอ้ยแล้วมันลง
โอ้ยอ่
อ่าลงมา
วันนี้เรา
มันลงยัง
า
อยู่กับเกม
ไงวะ
Unturned นะฮะผม
อืมฮึ
คืนอัน
เป็น
นี
Unturned นะฮะ
่
ดีนะที่ไม่
ลง
ซึ่งมีคนขโมย
ได้เปิด
เฮ้ยทุกคนตามมา
ยาผมไปแล้วนะครับ
เราพานะพวกนายไปค่ายทหารกัน
ว้าซอมบี้ช่วยด้วย
เราพาพวกนายไปค่ายทหารกันนะเพื่อน
ช่วยด้วยจะตาย
อ่าฮะ
กำลังไปกำลังไป
ตายแล้ว help me
อยู่ไหน
กำลังไป
Peace
อ่าซอมบี้ตุย
เอาแล้วไม่เอาแล้วเว้ย
กำลังไป
ตูด
มีคนขอความช่วยเหลือมี
กำลังไปกำลัง
ไหนเพื่อน
คนขอความช่วยเหลือ
ไป
เฮ้ย
โอ้ย
ไหน
เฮ้ย
โอ้ยขาหักกระโดดไม่ได้อะ
ไหนว่าคน ก็
เราก็
เฮ้ย
ขาหักกระโดดไม่ได้เพื่อน
หาหัก
เฮ้ย
ขาหักกระโดดไม่ได้อะ
ขาขา
เฮ้ยของใหญ่
ขาหักบ้านไหนกระโดดได้ด้วยเพื่อน
อืมดีมากเลย
ขาหักโดดไม่ได้อะโอ้โห
เราก็กระโดดไม่ได้เหมือนไม่ต้อง
ไม่ใช่เพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวขอออฟสายแท้งก่อนนะเพื่อน
อือฮึ
นะ
สายแท้ง
มีควิปแป๊บ มา
อัพสายแท้งเสร็จแล้วเพื่อน
เอาเลยซอมบี้
เอ้ยคุณจิมแล้วคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
อ้าวก็อยู่นี่ไงเนี่ยอยู่ตรงอยู่ตรง
อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่มีเลือดแล้วน่ะ
อ๋อนี่ไง
หน้าเนี่ย
เออ
ไป
ไงครับผม intro ใหม่ผมเทพนะผมใช้เวลาทำสามนาทีกันเลยทีเดียว
อืมเฮียมากสั่งนาที
โอ้โห
โอ้ยขาหักอยู่เลยเนี่ยอยากโดดนะเนี่ย
ก็ โดดไม่ได้
โอ้ยขาหัก
ลืม
เอาเอา
กินมันจะข้างหลังทดเหลือเกิน
โอ้รันทดชิปเป้งเลยแถมโดนโดยา
อืม
ตักกินตักกิน
เพิ่มเลือดอีก
ไปเร็ว
ขอโทษ
ผม
ร้องไห้แป๊บ
โอ้โอ้โอ้มันศึกษาเกมนี้มาประมาณ สองวัน
อืมอ๋อ
นาที
ผม
สองวัน
ผมเพิ่งเข้าเล่นเมื่อวานนะครับ
ผมเพิ่งโหลดเมื่อกี้นี้
ผมเพิ่งเข้าเล่นเมื่อกี้
แต่ว่าเขามี
เอ้ยอ้าวโดดได้แล้ว
ว่าเขายังเขายังพอมีความรู้เหมือนวอที
หายฮะ
ใช่เก่งวะล่ะ
โดด
ขาขา
โอ้โห ก็เล่น
ขามันก็หายเองได้อะ
นี่แบงค์อะไร แบงค์ไม่เห็นมีตังค์เลยแล้วเกมนี้มันมีให้ใช้ตังค์ไหมเนี่ย
เอ้ย
ไม่มี
โอ้โห
บอกตรงนะยิ่งเล่นกันเยอะแล้วและยิ่งขี้เกียจทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์
อยู่รอบเร็ว
channel อ่ะ
อยากจะรู้ว่าว่าใคร
เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิ
เป็นคนขับรถ
เดี๋ยวเราพาเราพาพวกนายไปค่ายทหารกัน
เฮ้ย
อ๋อค่ายทหารนี่
ไปดิ เร็วเนี่ย ปวดขาเนี่ยเอา
หายแล้ว
อะไรก็ได้
เข้าผิดคันหรือเปล่าครับพี่เข้าผิดคันหรือเปล่า
ต้องการยาเพิ่มเลือด
เฮ้ยเราขับเองเฮ้ยออกมาเราขับเอง เราขับเอง
ไปด้านหลังเลยไปเบาะหลังเลยไป
ขาใหญ่ขับเอง
ไปเบาะหลังเลย
ไปหมดหลัง
มันไม่ขาเท่ากันนะ Unturned
ไป
ไป
ไปสี่
รถ
ไป
อ้าว
คนเลย
รถครอบครัว
หวัดดีคุณหวัดดีครับ
เฮ้ย
สี่คน
คุณ
สี่คนให้มา
เร็ว
คุณตีนครับ
สี่คน
ไอ้มา
สวัสดีครับคุณตีน
สวัสดี
คนโยก
โอ้โห
โยก
อุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
คุณตีนอย่าเมินครับคุณตีน
มองไม่
อ้าว
อุ้ยรถคว่ำ
เห็นโอ้ยโอ้ย
ออกก่อนได้
อุ้ย
โอ้ย
เปรียบครับ
โอ้โห
เฮ้ยออกมาออกมาออกมาไปแล้ว
ไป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 ขึ้นอีกรอบอ่า
โอเค ฝีมือขับรถนี่ช่างงี่เง่า
เดี๋ยวนี้ขับรถเหมือน
คือขับรถแบบสุดยอดอ่ะ
เหมือนฮาร์ล็อกเกอร์อะฮาร์ล็อกเกอร์อะ
สวัสดีครับคุณตีนครับ
อยู่กับสนาม
คุณคุณ
ทีมือขับรถเหมือนฮาร์ล็อกเกอร์ใช่ปะ
คุณตีนอย่างเงียบสิครับผมเหงาครับ
ไอ้รถกาก รถแม่งกาก
โอ้โหย
ยังไม่รู้ยังยังแยกไม่ออกยังแยกไม่ออกว่าใครคือใคร
นี่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจำก่อน
ครับผมจิมมี่เจครับ
อะไรนะ
ป่อนไหม
ตัวเดียว
ผมจิมมี่เจครับ
มินิเจโอเค
ขอบคุณที่ขอบคุณที่ฟังไม่รู้เรื่องครับ
<laughs>
เฟอ
มาแล้ว
อ่า
ร์
เพื่อน
เรามาถึงค่ายทหารแล้ว
เย้ถึงแล้ว
ก็
ไป
ไป
เอ้ย
ไป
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 Let me go Let me go
ไป
โอ้โดดได้แล้วเย้เจเต้
ปึ๊บ โอ้ยลืม
เยทหารทหารทหารซอมบี้
I want to feeling Thailand I want to
อย่าไปไฟมันอย่าไปไฟมัน
feeling
เฮ้ย
ซอมบี้มันอึด
อุ้ยโดนโดนโดน
อ้าว
อือโอ้โหถึกถึกถึก
อุ้ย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 
ปึ๊บ
เฮ้ยช่วยด้วยตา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 ยเลือดเหลือ
เอาอยู่ไหนอะ
เอ้ย
นี่เลย
ขอเลือดหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อย
ไม่มียาอุ้ย
เดี๋ยวหาให้
จะตายแล้วอ่ะช่วยด้วยเนาะ
ไอ้อันนี้คืออะไรคือ sandbag วะ
อืมฮึ
เฮ้ยไม่คืออะไรวะ
ช่วยเขาทีเนาะตัวเอง
แม็กอะไรวะ
นี่อะไรวะเนี่ย
ระวังระวังหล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 ัง
คุณแม็กพีเก้าศูนย์นี่วะโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ยเลือดเหลือสิบห้าเว้ยโอ้โห
ช่วยแล้วโอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าไปไฟอย่าไปไฟอย่าไปไฟอย่าอย่าไฟ
เอ้ย
เลือดเหลือสิบ
เอง
เลือดเหลือสิบ
ไป
ไปไปไป
สิบห้า
ตามมา ตามลงมาเว้ย
เป็นการเริ่มคลิปที่แย่มาก
โอ้ หิว
เหี้ย
แย่ฝุด
หิวด้วย
มากเลย
ฝุด
ขอขอขอกินอะไรหน่อยดิหิวมากเลยเนี่ย
เอาไปเอาอาหารไป
เร็วเร็วเร็วความหิวเก้าสิบเอ็ดเนี่ยโอ้โห
สามเจ็ดเฮ้ยเอ้ยเจมระวังเอ้ยทีนทีนคุงช่วยด้วย
แต่ เอ้ยอย่าอย่าวิ่ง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 
โอ้ โอ้
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
แคนดี้ป่ะ
ตายละ เฮ้ย
เฮ้ยถังน้ำมัน
แมน
เฮ้ย
มาเพื่อน
แป๊บอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มียาเลยเพื่อน
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยดิช่วยด้วย
ยา
โอ้ย
นะลืมเจมเบย
อือหือ
เกมนี้ถูกเดือนทุกทีเลยวะ
เฮ้ย
เกมคุณเกม
บุก
มีอะไรกิน
ไม่ใช่แล้วบุกเดี่ยวไม่ใช่ว่าชนะนะวิ่งหนีกลับมา
<laughs>
ใครเก็บ เก็บถังน้ำมันไปวะ
เออ
อ๋อ
ขอกินน้ำแป๊บนะ
อ๋อนี่เจม
เออหิว
อืมแล้วแต่
อ๋อแล้วนี่แจมอ๋อ
อ่ะ หิวอ่ะ
ทำไมกดใช้ของแต่ละอย่างแม่งลำบากจังไม่เหมือน Minecraft เลย
หิวอ่ะ หิวครับหิวหิว
จิ๋วเหรอ
เออ
แกกินอะไรวะ
เออ
นี่มีอาหารให้เอาเปล่า
ทาน
เฮ้ยรอด้วยดิเดี๋ยวซอมบี้ตุยหลังหยิบ
นี่
ไม่เป็นไรเราเคลียร์หมดแล้ว
ค้อนแป๊บ
ไหนอ่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอเลือดหน่อยสิเพื่อน
ไหนอ่ะขอกินหน่อยดิ
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ห้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปเคลียร์ซอมบี้ก่อนนะเพื่อน
เอาไหนอะ ไหนอะมองไม่เห็น ภาพมันขาวดำ
มียาไหมจะตายแล้ว
ไปเคลียร์ซอมบี้ก่อน
จริงอะไม่เห็นอะ
เออไหนอะ
มียาไหมจะตายแล้ว
นี่ไงอยู่ต่อหน้าเนี่ย
ไหนอะ ผมมองไม่เห็นอะ
ทีมนี้เล่นทีมมันเล่นวอร์ซีเก่งไม่ใช่เหรอ
ฮะ ก็ไม่เก่งหรอกก็
อืม
อ้าวนี่มันคุณจิมนี่หว่า
แค่ยิงก็แค่ยิงคนคิมอ๋อ
เอ้ยรอด้วย ยังเหงาเนี่ย
แล้วคุณทีนเขาไปไหนแล้วอะ
ทีมมันเร็วมากเลย
โอ้โห
เฮ้ยจิม
เอ้ยเราไม่มีเลือดแล้วนะช่วยเราด้วย
เขาเขาไปไหนกันหมดแล้ววะ
ตอนนี้แยกตอนนี้แยกกันอยู่
อ้าวนั่นไง
กลับหมู่บ้านกันเถอะเราว่าเราควรจะหา
เจอแล้ว
เออ
ยานะ
อุ้ย
เออโอเคอยู่
เราว่าเราควร
เฮ้ย
เฮ้ย
เราว่าเราหิวมาก
เจอหมวกทหารว่ะ
เฮ้ย หิว
เอ้าจิมไปไหนแล้ววะ
ตัวโคตรน่ารักเลย
โอ้ มารวมตัวกันที่รถเราแล้ว
ไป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 
เออ
ไปเร็ว
ไม่อยากอยู่นานหรอกแล้วด้วย
เออมืดแล้วเนี่ย
มือแล้วก็กลับดิ
มืดเออ
เลือดไม่มีด้วยอ่ะช่วยด้วย
ได้ไอ้เกตุยนี่ไง
เลือดเหลือสิบอะโอ้โห อุ้ยตกใจ
แหม ขึ้นรถแป๊บเอ้ยช่วยด้วย
นายหน้ามืดเลยใช่ปะ นายไอ้หน้ามืด
รีบๆขึ้นรถ
ขึ้นรถดิ
ผมขับเองเฮ้ยไม่ใช่
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยไม่ใช่ขาใหญ่มา
นอน
ขาใหญ่
นอนอยู่ไหนซอมบี้ซอมบี้มาแล้ว
เฮ้ย ลืมไปตักถังน้ำมันแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาถังน้ำมันก่อน
ปัดโถเอ้ย
อยู่กันไปก่อนอยู่กันไปก่อนนะอยู่กันไปก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวเรานั่งรออยู่บนรถนะเรากลัว
เอา what
นั่งรออยู่บนรถ
เออเดี๋ยวนั่งรออยู่บนรถ
นั่งที่อื่นนะแต่ว่า
อ่ะเปิดไฟ
อย่านั่งที่คนขับล่ะ
หน้าตา นั่งที่คนขับอยู่เนี่ย
ใครนั่งที่คนขับดู เดี๋ยวเจ้ายิงตาย
เอออุ้ย
อุ้ยอะไร
ตกใจ
ก็ซอมบี้มันวิ่งมา
ใครมา ตกใจหมดเลยใครใครแม่งกระโดดมานอนหน้ารถวะ
โอ้โหผี
งำงำงำ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
ขึ้นมาดิ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาดิ
เป็นนะเพื่อนเอาใส่น้ำมันก่อนเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเลยเพื่อน
ไอ้ทำไมมันนั่งเบาะอื่นไม่ได้วะเปลี่ยนเบาะไงวะ
เอ่อกด
กด F F หนึ่งถึง F หก
F กด Alternate เอฟ
อะ
สี่ ครับ
ไอ้
ใช่
ใช่กด Alternate เอฟ
เอฟสี่
อ้าว
สี่
ใช่ใช่ใช่
ปิดทำไมเราโอ้โห
ใช่เหรอ
ใช่กด Alternate เอฟ สี่
ไอ้เอฟสี่
ออกเกมไหมน่ะ
คาตานะซามูไรเว้ย
เฮ้ยเร็วๆจะตายแล้วว้าต้องการเลือด
โอ้แต่งตัวเหมือนโจรเลยจะตายแล้วเหรอมานี่มานี่มานี่
ไม่ให้ตาย
ซอมบี้
มานี่
ก็นี่
ตุยหลังที
มานี่มานี่
ไงโจร
เดียวแพ้นั่นน่ะ
จะตายใช่ไหมเอานี่ไป
ไปเร็ว
อะ
อ่
รถละ
ทำไมผมกดอัดไม่ได้
า
อ้าวทิ้งคุณพีนไว้นี่แหละครับถ้าเขาไม่อยากไปกับพวกเรา
เอา
เร็วๆดิ
อุตส่าห์ให้ยาไม่เอาอีก
ทำไมผมกดอัดไม่ได้
ไปไปไป เออดูวิวแป๊บ
โอ้โหมันมองเห็นที่ไหนเนี่ยมืดตื้อเลยน่ะ
เปิดแอร์เลยเพื่อน เปิดแอร์ได้เพื่อน
อืมเปิดแอร์กระจกไม่มีกระจกไม่มีเนี่ยนะเปิดแอร์
เปิดแอร์ดิเพื่อน
เออเปิดแอร์แป๊บ
เปิดแอร์แบบมิดๆ
เปิดแอร์
เออ
ครับ
เปิดเปิดเปิดดิเปิดดิเปิดดิ
เฮ้ย
what
เปิดดิเปิดดิ
จะมีอยู่ที่หนึ่งที่ตรงนี้มียาเยอะมากเลยตรงนี้มียา
ตรงไหนตรงไหน
เออยายายาแวะ
ตรงนี้ยาเยอะ
เปิดดิ
นี้แวะนี้ลงไปหยิบให้หน่อยลงไปหยิบให้หน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไฟให้เดี๋ยวไฟให้
ไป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 
ไม่อยากไปเองกลัวนั่นไงมาละมาละ
เอ้ยอ่ะ
เคลียร์ดิ เอ้ยพวกนายต้องปกป้องพวกเรา
ทีละมา ทีละมาเคลียร์เรา
เออเดี๋ยวเอายามาให้
รู้
อุ้ย จะทิ้งผมดิ
อืม
นั่งเราอยู่
เฮ้ยมียา
ขอยา
บนรถอ่ะ
ใหญ่ด้วยโอ้โหแจมแจม
อ้าวทิ้งหมดเลยเอ้ย
ขอขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
โอ้ย bandage เก็บ
อืมอืมอืมเดี๋ยว
bandage ไป
โอเค
เฮ้ย
เก็บไปใช้เก็บไปใช้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเราอยู่บนรถคนเดียว
อืม
เอ้ยกำลังไปหา
อืม
เจอไม้ดำขาวว่ะ
ที่มาแล้วจะน้อง
โอ้โอ้เจ็ดโอ้โอ้ฟ
น้องสาวไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
ไม่นะหนูจะร้องไห้แงๆแล้ว
เออ อ่ะ โอ้ย
เก็บของเร็ว
รีบๆขึ้นรถเถอะ ท
เฮ้ยไฟเนล
ี่นี่ไปช่างไม่ปลอดภัยซะเลยอ่ะ
อุ้ย
ฮะ
โยนอะไรมาวะ
เจอ pickaxe ว่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอะไรแบบไหมแบบวูดเร็วมาก
โยนอะไร
ขึ้นรถสิเพื่อนเรากลัว
เห็นเลย
มามานี่
ผ่านหน้า
ไม่เป็นไร
มานี่เลื่อน
ไปเลย
เพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อน
เลื่อนเลื่อนเหลือเท่าไหร่
เลือดเหลือ
เลือดเหลือ
มานี่เลย
สิบห้า
ยี่สิบ
มานี่เลยอยู่ไหนวะ ไหนใครต้องการความความช่วยเหลือลงลงลง
ไง
อยู่บนรถ
ลงลงสิลงตัวเธอลงดิ
ฮ่าฮ่า
โอ้ยโคตรโหดเลย ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอ้ย
อันนี้ไปของดีเลย
เป็ดเฟ่เดี๋ยวไปกินบนรถเดี๋ยวไปกินบนรถปะขึ้น
เดี๋ยวดิเพื่อนเดี๋ยวรอด้วยนะเพื่อน
ไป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 เราทิ้ง เอซีทีเขาไว้ไป
เฮ้ย
ไม่รอนี่เอาจ่ายมาสองร้อยนะเพื่อนไม่รออ่ะเพื่อน
เอ้ยรอด้วย
อะไรวนรถวนรถ
ไป
เฮ้ยทีน
เฉยๆ
เฮ้ยมานี่มานี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาเองเดี๋ยวเราพาเอง
โอ้โห
ไปดิ
พวกนายไม่รู้ทางหรอก พวกนายไม่รู้ทาง
ไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวนะขาใหญ่ขาใหญ่อยู่ไหน
เฮ้ยเร็วดิ
ไปอ่ะ
ทอมบี้มาทอมบี้มา
ไหนซอมบี้
เอ้
ไม่ไปอุ้ย
ยขึ้นรถ
เร็ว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 ขึ้นขึ้นขึ้น
เร็วดิ
ขึ้นดิขึ้นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นขึ้นดิ
โอ้ยขึ้นงี้เลยอ่ะ
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้า
ขึ้นดิ
โอ้
เข้ามา
โอ้ยโอ้ยบัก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 
ไม่เข้าไม่เข้าทิ้งนะเว้ย
ไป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 ขึ้น
เอา
ไม่เข้า
แล้วขึ้นแล้ว
เร็วดิ
ทิ้งนะเว้ย
เออไป ไปดิ
เอาใช้เลยใช้เลย
โอ้โห
ใช้ยาก็ได้
มียาอีกเปล่าอ่ะ
เออ
อืม
นี่ขับรถแบบ hard
โอ้
เออชื่นใจ
rocker
ของกินเปล่าความหิวเก้าสิบเก้าสิบสาม
ดูวิวแป๊บ
มีช็อกโกแลตกินเลยไหมพี่
เราก็ต้องดูแผนที่ก็รู้แล้วล่ะ
มี
อืม
กินเปล่าหิวมากอะเนี่ย
เฮ้ย พี ซี Cleaner มาอีกแล้วอ่ะน่ารำคาญมากเลย
What
เอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
แต่
มาแล้วเว้ย
ความหิวโคตรเลยเนี่ย
พิซซ่า
โอ๊ยแหลก
ไป
ซอมบี้ spawn ต่อหน้าเลยวะ
เดือก
เฮ้ย
ช่วยด้วยติดรถ
มีมีอะไร มีมีอะไรกินไหมมีอะไรกินไหม
ตามมาซาร่า
เฮ้ยมีอะไรกินไหมมีอะไรกินไหม
เอ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเจมตายเดี๋ยวเจมตายมาเนี่ยนี่
เร็วดิ เหลือเก้าสิบสี่เร็วดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
อะไรอ่ะมาแล้วมา
หลอนหลอนแล้ว
เอาอาหารไปเอาอาหารไป
ไหนอะไหนอะ
ไหนมาหาผมดิ
ไหนอะคุณอยู่ไหนอะภาพมันจอ
งงละสับสนสับสน
กี่นาที
ขาวดำ
สับสนละ
แล้ววะเนี่ยลืมดู
ภาพมันจอขาวดำเฮ้ยอยู่ไหนอะไง
ไหน ไหน
เฮ้ยไม่ใช่
เกมไม่น่ารอดวะ
เอาอาหารไปเอาอาหารไป
ว้าว
โอ้ยอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเอาอาหารไป
เฮ้ย
สวัสดีเกม
อยู่
อืม
คุณ
ไหนอะไหนอะโอ้ย
นี่ไงโถ่เอ้ย
โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอเค
จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า
กินให้หมด นายคนนี้จะ
กิน
รอดหรือ
รอดหรือเปล่าวะ
กิน
เปล่า
เออ
รอด
โอ้
อ๋อ
รู้สึกไงอะ
ไปไหม
รู้สึกอิ่มยังไม่อิ่มว่ะ
ยังไม่อิ่ม
ผมก็หิวน้ำอ่ะผม
กินดิ
ยำยำยำ
หิวน้ำอ่ะ
เออว่ะหิวน้ำอ่ะ
ยำยำ
งั้น
ผมหิวน
หิวน้
เอาอันนี้ไป้
ำ
ตามมาตามมา
เออหิวน้ำโอ้โหหิวน้ำหิวน้ำ
อยู่น้ำใช่ไหม อยู่น้ำใช่ไหมเอาไปแบ่งกันกินเอาไปแบ่งกันกิน
ำน้ำ น้ำ
โอ้โห
กินแล้วตัก
ขอ
กินแล้ว
ได้เนี่ย
ขอขอขอเอา
ตักได้เหรอ
เอา
สิเก้าสิบแล้ว
มันกินแล้วตัก
หายไป
อือ
ได้เนี่ย
ไหนแล้วอะ
หือ
เฮ้ยเราก็สิบแล้วเราขอ
วัด
ว่องไว
ตัวนึง
เป่ายิงฉุบมันเองเป่ายิงฉุบมันเอง
เป่ายิงฉุบด้วย
มาเป่ายิงชุบ
มันกินไปแล้วของจุดยังไงล่ะ
อ้าวอ้าวไปไหนแล้วอะ
ตามมาตามมา
เอ้า เอ้า
มาที่แม่น้ำมาตักใหม่ไป
หิว อ่ะ
ที่แม่น้ำที่แม่น้ำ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 
มาตักใหม่ที่ที่แม่น้ำ
เพื่อน
ตักตักมาที่แม่น้ำ
เอ๊ะ
เฮ้ยคันนี้คุ้นๆนั่นน่ะ
ไหนอะ
ตักที่แม่น้ำไง
อ่ะ what
เสียงไมค์
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ตักเลยไปตักเลย
อยู่ๆแม่งก็เป็นอยู่ๆก็มีพันธมิตรแม่งสี่ channel เลยว่ะ
อ่า
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องไป
แต่เราไม่มีแก้วนะเพื่อน
อ่า
เอ อ
เอ้ยขอตักน้ำให้กินหน่อยดิจะตายแล้วเนี่ย
ตักกันเองแล้วกันเลยนะ
ตักไม่
กด
เฮ้ย
เป็นน่ะ
คลิกไงกดคลิก
จะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยจะตายเว้ย
ไม่มีขวด
ก็กดคลิกไงไปถูก
ไหนไหนขวดอยู่ไหนอะ
แก้วแก้วแก้ว
เออแก้วไม่ใช่ขวด
ขวดมันเป็นขวด
เอาไหนอะ
เป็นคุ
อยู่ที่ใครต้อง
เฮ้ย
มานี่อยู่อยู่ผม
ตักดิ
ขอน้ำหน่อย
เฮ้ยตักให้หน่อยดิ
เนี่ยน่ะ
ตักเลย
ไหนเอาน้ำมาคุณทีม
กินเลยกิน
ไหนอะ
ผมขอผมขอผมจะตายแล้ว
กินแล้วตักเลยกินแล้วตักตักลงแม่น้ำเลย
เอาเอา เอาได้
ไหนอ่ะ
กินก่อนกินก่อน
ได้ได้
ไหนไหนไหน
โอเค
อ่ะไม่ตูอีก
ตักถือถือขวดถือขวด
ตักอ่ะตักตักดิ
เอามาเอามา
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอ
เอามา
ก็มาตักแม่น้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเจอลูกซองแฝดเรา
เออตักแล้ว
ำตักแล้วก็ถือมากินต่ออีก
เอาไป
เอามาเอามา เอามาเอามา
เอาไป กิน
กินให้เต็มเลยกินให้เหลือศูนย์เลย
กินดิ
เฮ้ย มันของลำบาก
เอา
ไม่เหลือศูนย์เลย
จะว่า
เอาแต่มีมีอีกอันหนึ่งป่ะมีอีกอันหนึ่งป่ะ
ไม่มีแล้ว
เอากันอันเนี้ย
เอาก็กินก็กินให้เหลือศูนย์แล้วค่อยให้ผมไง
อ๋อ อ้าว อ้าวไม่รู้ครับคุณ
เอาแล้วเก็บ
เอานาย
แซมเองครับผมไปแล้วยวงห่างก่อน
ทำไมล่ะ
ยวงห่างก่อนละ
อย่าต่อยอย่าต่อยรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวไม่อิ่มกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมวยเดี๋ยวมีมวยเกิดขึ้น
เราเป็นพันธมิตรคนแรกเลยนะเว้ยเพื่อนทำงี้ได้ไง
เออเราก็เป็นพันธมิตรนายคนแรกเหมือนกันแหละเพื่อน
มันจะมิดเพื่อน
ใช่เพื่อน
พันธมิตรผมนี่โอ้เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นจี
พันธมิตร
เอสดี
อื
จี เอสเอที่ว่าเขาเอาดังไปแล้ว
มทำไมเขาเรียกว่าทำไมทำไมพวกคุณเป็นพันธมิตร
เอ้ย
เออ
อะ
เรา
พวกผมนี่
โอ้รู้จัก
คือ
ศัตรูเลยอะ
เราคือ
มิสเตอร์ มิสเตอร์ล็อกเกอร์นี่พันธมิตรผมนะ
อะอะไรนะ
อืมไป
พี่เอกเนี่ยนะ
อุ้ยอุ้ย
พูดเล่นพูดเล่น
พี่เอก
อุ้ยเลือดสาดใครมาราดซอสมะเขือเทศอะไรแถวนี้เนี่ย
อุ้ย โอ้ยตกใจ
อุ้ย ใครมาใครมากินอะไรแถวนี้
ซอสมะเขือเทศโอ้โห ทำไมพวกคุณกินกันเลอะเทอะมากเลยอะ
ว่ายน้ำแป๊บ
เฮ้ย ใครมีวิธีใช้ของโดยไม่ตั้งนั่งกดกดเปิด inventory มะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิขอขอน้ำแป๊บ
นี่
อืม
ใครมีวิธีใช้ของโดยไม่ต้องนั่งเปิด inventory มะ
นี่แดกฟรี แดกฟรี
น้ำมาดิ น้ำมาดิ
ได
ขอ้กินก่อนนี่ยังไม่อิ่มเลย
เอากินให้อิ่มเร็ว
เฮ้ยใครมีวิธีใช้ของโดยไม่ต้องนั่งเปิด
อันนี้เนาะ
inventory มั่งรำคาญว่ะ
ไม่มี
กินอิ่มแล้วตักฝากตักให้ด้วย
มันเป็น เกมถึงเกมนี้
อืมไม่ทราบว่าหมา
ไม่ศูนย์ไม่หยุดเว้ย
หมาบ้านใครเห่าอะโอ้โหตัวนั้นเป็นตัวเล็กๆด้วยน่ารักด้วย
เร็ว
โอ้ ไอ้แป๊บนึงได้สองแล้ว
แพทใหม่ออกมานี่โอ้โหเกมนี้เล่นยากขึ้นเยอะเลยซอมบี้แม่งโหดอ่ะ
อืม ใช่เหรอ
แล้วใครเล่นแบบนี้อ่ะเอาปะเจมคุ
ไม่รู้อ่ะ มา
ยังไม่ได้ตักนะ
เกมคูนี่นา
มาเนี่ยเอา
โยนไปแล้ว เอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย
ใส่ไม่ดี
เออหนึ่งทุ่มฮะ
เอ้ยไม่ใช่กี่นาทีแล้ว
อ๋อ
อ่ะถ่ายกี่โมง ผมนี่งงเลย
สามเดียว
ก็ไม่รู้สินะผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆอะ
นะ
ถ่ายไปเรื่อย
ใช่
ไม่รู้อ่ะอยู่ดี
ไม่นะ
กินแล้วก็ถ่าย
ของ
จบคลิป
ไปเรื่อยๆ
ดักดิ
จบคลิปจบเลยจบคลิป
ๆก็คือเราจะ จบเลยเอางี้เลยบอก
เอาจบเลยเหรอ
ไม่ต้องจบ
เดี๋ยวไปถ่ายตอนสองต่อไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
เออ
แล้วนี่ทำอะไรอะกำลังกำลังทาสี
แบะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอจบไปที่นี้ดีกว่านะฮะ
เออ
เชื่อม
เชื่อมอ๋อ
เชื่อม
โอ้สำหรับ
อย่าลืมมาชอบกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามนะครับบ๊ายบายด้วยครับเจม
อย่าลืมกด
บ๊ายบายครับ
คุ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไลค์ subscribe แชร์ครับบ๊ายบายครับ
อ่าส่วนผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันต่อ part หน้าได้อีกนะช่วยช่วยกด ช่วยกด subscribe หรือกดไลค์หรือแชร์คลิปด้วยนะครับ กับผมนะไปแล้วครับนาย BBK สวัสดีครับผม
ขอขอให้ดังเท่าผมแล้วกัน